มายัง อ่ะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้อยู่ในเกม World of Tanks Blitz Patch Reforged ในเซิร์ฟ test นะครับผมนะ รอบที่ สองครับผมวันนี้อยู่กับผม CommanderPanzer TH นะครับ วันนี้เราก็จะมาเขาเรียกนะ พาดู รายละเอียดทุกอย่างของ เอ่อ patch Reforged ในเซิร์ฟ test รอบ สองแล้วกันทั้งหมดแล้วแล้วกันแล้วก็เผื่อใครที่แบบว่าไม่ได้เป็นดูไลฟ์สดที่ผมไลฟ์เมื่อเมื่อเมื่อวานกับเมื่อวันก่อนนะครับผมนะวันนี้ก็จะ พาดูรายละเอียดทุกอย่างของ patch Reforged ทั้งหมดเลยนะครับผมนะก็จะอธิบายส่วนที่แบบว่าหลายๆส่วนที่แบบว่าแบบเผื่อใครไม่เข้าใจด้วยเพราะว่า บอกก็บอกบอกตรงว่าเพิ่มรายละเอียดมาหลายอย่างเยอะเหมือนกันนะสำหรับสำหรับเอ่อเซิร์ฟ test รอบนี้ จริงๆก็เหมือนคล้ายๆรอบแรกว่าแต่ว่าเผื่อใครไม่เคยดูแบบ patch Reforged มีอะไรบ้างก็มาดูกันได้นะครับผมมาอย่างแรกเลย แน่นอนว่าหน้าตา ยู ไอ ก็เปลี่ยนไปครับผมนี่สังเกตไหมครับว่าก็หน้าตาก็อันนี้แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะว่าโอเคหรือไม่โอเคก็ผมจะให้คุณดูแล้วกันว่ามันจะประมาณนี้ให้คุณดูก่อนแล้วกันอ่ะแล้วเราจะพาไปดู สายวิจัยครับผมนะเทรดทีครับผมนะก็เราก็จะให้ดูว่าหน้าตาสายวิจัยก็มันจะประมาณนี้ครับผมก็ อันนี้คือ มันจะแบบนี้เลย ถ้าถ้าคุณรู้สึกว่าแพเอ pattern การวาง สายวิจัยมันคุ้นๆมันผมคุณก็นึกถึง War Thunder แล้วกัน ผมว่ามันเทียบได้ ผมรู้สึกว่าไอการวางสายวิจัยแบบนี้มันนึกถึง War Thunder แล้วกันเนาะนี่คือ ตอนนี้จะแบ่งเป็นระดับ หนึ่ง ถึงระดับ เจ็ด แล้วครับผมนะ จะไม่มีระดับ สิบ อีกต่อไปแล้วนะครับ ก็ นี่แล้วก็จะมีแบ่งแบบว่าตามเนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นแบบพวกระดับสี่ลดระดับ สี่ ในในเซิร์ฟหลักเราก็ส่วนมากก็จะเป็นระดับหนึ่งในในเซิร์ฟเซิร์ฟนี้แล้วนะครับผมแล้วก็นี่ก็จะมีรถทองแทรกแทรกในแบบสายวิจัยก็อยู่ประมาณ tier ไหน tier ไหนก็ ใส่ไว้แบบเนี่ยเนี่ยสมมติลดระดับหกก็อยู่กับระดับหกอะไรไอ้ก็ระดับหกของเซิร์ฟนี้ก็จะเหมือนระดับเก้าของเซิร์ฟเรานั่นเอง ประมาณนั้นก็นี่ไหมแล้วก็จะสังเกตว่ามีหลาย ๆ คันที่สามารถซื้อได้แล้วผมนี้นี่อย่างเช่น A X C D C D A อย่างเงี้ยก็ซื้อได้นะผมนะก็คือจะให้เห็นแล้วว่าในในอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าในอนาคตเป็นอย่างนี้หรือเปล่าแต่ให้ดูแล้วกันว่าอาจจะเป็นอย่างนี้ในอนาคตแล้วกันเนาะเนี่ยซื้อได้หลายคันเลยอ่ะเดี๋ยวพาดูโซเวียตอะไรเงี้ยก็มีหลายคันที่สามารถซื้อได้นะผมนะ นี่แล้วก็มีนี่ถ้ามีบางคันซื้อไม่ได้มันจะเป็นอย่างนี้ครับผมเนี่ยคลิกเข้าไปดูว่านี่ถ้ามาซื้อไม่ได้มันจะเขียนว่าเนี่ยจะเป็นแบบเหมือน special ครับบางคันจะเป็นเหมือน special ที่เราไม่สามารถซื้อได้โดยตรงนะ อ่ะและเนี่ยเวลาคลิกมาก็จะหน้าตาอย่างนี้ด้วยนะก็อาจจะดูงงนิดนึงนะเดี๋ยวอันนี้เราให้ดูแล้วกันว่าประมาณนี้ อ่ะ เนี่ยสายวิจัยก็จะแบ่งตามนี้นะผมมีกดแบ่งตามคอลัมน์หรือแบ่งเป็น row นะครับ row นี่น่าจะ อันนี้เขาเน้นนะอันนี้น่าจะแบบว่าแยกเป็นประเภทอีกทีหนึ่งอันนี้จะให้พูดง่ายๆ คือ ตอนนี้ World of Tanks Blitz นอกจากการแยกเอ่อแยกประเทศเอ่อแยกออกมาเป็นประเทศในสายวิจัยแล้วผมนะจะมีการแยกสังกัดอีกทีหนึ่งเรียกว่าสังกัดแล้วกันนะผมเรียกว่าสังกัดแล้วกันนะแต่ใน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 ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเซตใช่ไหม มันมีเซตของแบบชื่อต่างๆนะเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันนะอ่านี่ก็จะมีแบบแบ่งตามเซตต่างๆนะนี่ก็จะเป็นแบบหน้าตารถถังอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบนี้แบบนี้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูให้ดูมันเนี่ยมันจะมีเนี่ยหลายหลายกลุ่มเลยแบ่งอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเราเอาแบบนี้ก็กันแล้วแบบนี้คือแบบสิ่งที่เราน่าจะพอคุ้นเคยสุดแล้วอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเรา อ่ะให้ดูหลายอย่างก่อนนะก็อ่ะระบบเอ่อฟิลเตอร์ก็จะมีแบบ elite not elite อันนี้เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันนะ อ่าแล้วก็มีแบบ favorite แล้วก็มีล็อกรถถังอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็จะมีตามนี้ครับผมนะรถฟ้ารถเหลืองแต่ตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นการเปลี่ยนหน้าตาซะมากกว่านะคือก็การใช้คล้ายๆเดิมนะแล้วก็ดูเซตแล้วกันนะเซตนี่ก็ โอ้โหเสียงเกมโคตรดังเลยอ่ะอย่างผมเซตเซตก็อย่างผมบอกนะมัน คือนอกจากนอกจากอะไรนะที่เราจะแบ่งเป็นตามประเทศแล้วอ่ะตอนนี้จะมีการแบ่งเป็นเซตด้วยซึ่งแต่ละเซตเนี่ยจะมีผลอย่างหนึ่งคือบอกว่าเวลาเก็บเลเวลนั่นเองคือตอนนี้เกมเราอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนตรงนี้มันค่อนข้างละเอียดอ่ะเราไปดูระบบอัปเกรดก่อนแล้วกันนะก็ระบบอัปเกรดนี่ก็ นี่ก็หน้าตาคล้ายๆเดิมนะแต่จะมีของบางอย่างหายไปแล้วกันนะก็ มันจะเป็น item ที่แบบว่าเราเราต้องซื้ออีกช่องหนึ่งอ่ะถ้าจะไม่ผิดช่องอะไรนะ ที่อยู่ข้างๆช่องยุทธปัจจัยอ่ะผมจำไม่ได้ภาษาไทยคืออะไรแต่ว่านั่นแหละมันจะมีช่องที่หายไปนี่ก็ มีไออ่าช่องตรงนี้หน้าตาก็จะเหมือนเดิมนะครับผมนะเหมือนเดิมนะมีตรงนี้แหละที่เปลี่ยนไปคือช่องข้างล่างนี่เปลี่ยนไปครับผมนะ มันด้วยความที่มันมันตรงเนี้ยอาจจะเปลี่ยนไปตามคันนะผมนะซึ่งไอ้ตรงนี้ปกติ item พวกนี้ item เพิ่มเลือดเนี่ยมันจะอยู่ในในช่องนั้นแหละไอ้ช่องที่คุณซื้อกันประจำอ่ะทุกตาแต่ว่าตอนนี้มันหายไปแล้วถ้าอิงจากเซิร์ฟเทนะแล้วช่องล่างนี่ก็จะเปลี่ยนตามตามแต่ละคันนะครับผมนะกระสุนตอนนี้ก็ให้ดูก่อนละกันนะ ซื้อก่อนอ่ะ อ่ะตอนนี้ก็จะให้ดูก่อนนะแล้วเหมือนจะยังไม่มีใส่กระสุนแบบว่าอันนี้ปะ auto หรือเปล่าไม่แน่ใจเอาแปลว่าก็เนี่ยให้ดูประมาณนี้ก่อนว่าตอนนี้ เรื่องนี้ก็สำคัญเหมือนกันกระสุนหลักกับกระสุน เอช อี ครับผมนะคือกระสุนบนสุดกับกระสุนล่างสุดในเซิร์ฟเราในเซิร์ฟนี้นะผมนะจะเป็นกระสุนไม่จำกัดนะครับผมนะให้รู้ก่อนว่ากระสุนไม่จำกัดนะหมายความว่าเราสามารถยิงกระสุนกระสุนแบบว่ากระสุนแรกกับกระสุน เอช อี ได้เรื่อยๆนะครับผมจนจบเกมเลยนะอันนี้เป็นหนึ่งอย่างที่ผมมองว่าอนาคตบอกว่าคนในเซิร์ฟหลักน่าจะชอบเพราะว่าไอการกระสุนหมดอ่ะมันชอบมีปัญหาเวลาเราเล่นโหมดพวกโหมดบอสทั้งหลายโหมดอะไรนะ เอ่อคืนชีพโหมด โหมดบอสตัวใหญ่ที่เลือดห้าห้าอะไรนะห้าชีวิตน่ะนะเออแล้วบอกว่าเราเราเล่นสายฮิวเงี้ยฮิวบอทไม่ได้เพราะว่ากระสุนเราหมดเงี้ยแล้วก็ต้องยืนเฉยๆเลยมันก็ไปตายเงี้ยบอสกระสุนหมดทำอะไรไม่ได้ก็ต้องไปตายเงี้ยมันก็จะทำให้แบบทีมเราแพ้ง่ายๆหรือทำอะไรไม่ได้ไง ตรงเนี้ยจะแก้ปัญหาได้เยอะมากส่วนกระสุนพิเศษก็ตอนนี้ ตรงนี้เหมือนเหมือนมีมีคนดูบอกผมว่ากระสุนตรงนี้อาจจะยังอ้างอิงเลยไม่ได้มากเหมือนเพราะเขายังแบบยังไม่ได้ balance นะเพราะเหมือนบางคันกระสุนกระสุนพิเศษอ่ะก็ใส่ได้เยอะบ้างน้อยบ้างบางคันก็ใส่น้อยแปลกน้อยจนแปลกเลยอย่างเช่นเช่นคันนี้คันนี้ บางคันมันก็ใส่น้อยน้อยจนแบบว่างงเหมือนกันบางคันก็ใส่ได้เยอะปกตินะเหมือนเขาจะยังไม่ balance เรื่องกระสุนพิเศษนะอ่ะอย่างเช่นให้ดู เอฟ วี สี่ศูนย์ศูนย์ห้า เลยกันนี่ตอนนี้ เอฟ วี สี่ศูนย์ห้า อ้าวเขาเพิ่มมาแล้วเหรอ อ้าวสงสัยน่าจะเพิ่มมาแล้วเอาเป็นว่าตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าให้เห็นว่ากระสุนพิเศษตอนนี้เราเราเราก็จะใส่ได้ตามที่แบบว่าตามที่กำหนดอย่างนี้นะคือถ้าเป็นในเซิร์ฟหลักเราเราเราต้องบริหารกระสุนเออเราจะใส่กระสุน เอ พี เท่านี้ เอช อี เท่านี้ แล้วก็ เอ พี ซี อาร์ เท่านี้อะไรเงี้ยหรือ Heat เท่านี้แต่ว่าตอนนี้เราเราเราจัดการแค่กระสุนตรงนี้พอถ้าเงินไม่พอก็ลดการซื้อลงหน่อยก็ได้อะไรอย่างนี้แต่กระสุนตรงนี้ จะไม่จำกัดแล้วนะครับผมนะ เอ พี กับ เอ เอช อี เนี่ยหรือไม่ก็แล้วแต่กระสุนแรกอ่ะ อ่ะแล้วก็พวกอันนี้คือ skin นะ skin skin นี้ skin อันนี้คือ skin นะ แต่เขาใช้คำว่า cosmetic ก็คือ skin นั่นแหละคุณอ่ะประมาณอันนี้ประมาณว่า skin แล้วกันเดี๋ยวมันนานนะเราไปกันต่อเลย อันนี้คือจะให้ดูระบบทุกอย่างในเกมนะส่วนอันนี้คือ consumable หรือของใช้อันนี้ก็ยุทธภัณฑ์ใช่ไหมไอ้ก็ ไอเทมรอบนี้ก็จะ เขาเรียกอะไรนะตรงนี้เหมือนเหมือนจะยังแบบไม่ได้ balance นะเพราะว่าเขาใส่ใส่มาก่อนนะแต่ก็ให้ดูแล้วกันว่ามันจะประมาณนี้นะก็เวลาจะใส่ก็เนี่ยอันนี้สมมติจะใส่นี้ใช่ไหมก็กด เอ็กซ์ คิว แล้วก็กดแตะอะไรเงี้ยอันนี้เล่นในมือถือนะอันนี้ผมให้ดูเนี่ยกันว่า Reforged มันจะประมาณนี้แต่ในคอมก็คงไม่ต่างกันมากหรอกแค่อาจจะกดง่ายกดยากต่างกันไปนะ อ่ะก็ให้ดูก่อนอ่ะมาพูดถึงระบบที่สำคัญที่สุดแล้วกันนะเพราะเพราะว่านี่คือระบบที่ผมมองว่ามีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบนั่นคือระบบ Commander นั่นเองนี่มันอยู่ตรงนี้ ซึ่งระบบ Commander นั้น พูดง่ายๆมันก็คือผู้ช่วยเรานั่นแหละเวลาเราเราจะเราจะไปรบหลังจากเนี้ยเราจะต้องเลือกผู้ช่วยเราอะ ไปด้วยในการแบบว่าเหมือนได้ความสามารถพิเศษได้ buff อะไรบางอย่างจากผู้การหรือผู้บัญชาการคนนี้หรือ Commander นั่นเองนะครับผมนะซึ่งผู้บัญชาการเราจะเริ่มต้นตั้งแต่เวลหนึ่งแล้วเราก็ต้องเก็บเลเวลนะครับผมใน level boost นะซึ่งไอ เอ็กซ์ พี เนี่ย เอ็กซ์ พี boost เนี่ย เอ็กซ์ พี เขียวเนี่ย มันมันน่าจะเป็น เอ็กซ์ พี อันเดียวกับที่เราเรามีในเซิร์ฟหลักอะที่มันเอาไว้วิจัย ไอไอตัวแต้มแต้มสายของรถถังเบารถถังกลางรถถังหนักนั่นเองอะแต่ว่าอันนี้เราจะมาใช้กับผู้บัญชาการเลยแล้วผมนะหลังจากนี้จะเอามาใช้กับผู้บัญชาการนะซึ่งผู้บัญชาการตอนนี้ จะตันที่ยี่สิบเลเวลนะครับผมนะ พอถ้าถ้าเลเวลยี่สิบก็คือเลเวล skill ตรงนี้จะตันด้วยนะครับผมนะเนี่ยอันเนี้ยก็ได้มีกระบอกอยู่นะเลเวลต่อไปบวกจะบวกเลเวล skill อะไรนี่อ่ะผู้บัญชาการคนหนึ่งก็จะมีมีสอง skill ครับผมนะ สอง skill ก็จะทำงานต่างกันและผู้บัญชาการแต่ละคนก็ อยู่ในรถถังที่ต่างกันนะผมอ่ะอย่างเช่นดันแคนเนี่ยรถถังดันดันแคนเนี่ยเขาจะมีความสามารถที่แบบว่า อะไรนะ ทุกการยิงสามนัดนะครับผมนะดา damage อ่า damage จะแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าหมายถึงนัดที่สามหรือเปล่านะน่าจะหมายถึงนัดที่สามนะก็อันแรกอีกความสามารถคือ reload เร็วขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะเป็นผู้การที่แบบเนี่ยเขาจะเขียนว่า anti tank class ก็หมายว่าสามารถใส่ได้กับรถถังทุกประเภทนะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นผู้บัญชาการที่แบบว่าเราเห็นอยู่ตอนนี้แล้วก็มีโอลิเวียอันนี้ก็เหมือนกันนะให้ดูความสามารถคร่าวๆแล้วดูเอาแล้วกันแล้วไปแปลนะถ้าพูดหมดเดี๋ยวคลิปยาวเกินนะอ่ะแล้วก็มีลิซ่าผมเดบี้นะอันนี้ก็จะเป็นอันนี้เราคุณจะสังเกตนะว่ามันจะเขียนว่า Tank Destroyer ก็หมายความว่าผู้บัญชาการลิซ่าสามารถใส่ได้เฉพาะกับรถถังที่ เป็นรถถังยานพิฆาตรถถังหรือ tank destroyer นั่นเอง แล้วก็ดีความสามารถนะครับผมนะ ก็จริงๆให้แปลก็ได้แหละอ่ะเดี๋ยวแปลให้เลยแล้วกันไหนๆก็พูดแล้วอันนี้ก็คือ Iron Will นะ ก็คือทำให้เลือดเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้คือเวลเต็มนะครับผม ถ้าเวลหนึ่งไอตรง level skill นี้จะน้อยลงไปนะครับผมนะ เอาให้ดูตอนเวลเต็มแล้วกันโชว์บางคนที่เต็มนะ แล้วก็ อันนี้ก็ด้านขวาก็จะมีแบบเพิ่มความแม่นยำและ ความคล่องตัว ก็เขาเรียกอะไร movement speed ก็คือวิ่งเร็วอ่ะพูดง่ายๆบวกแม่นยำกับวิ่งเร็ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ในระยะ เจ็ดสิบ เมตร ก็คือเพื่อนที่อยู่ในระยะเราเพื่อนที่อยู่ในระยะ เจ็ดสิบ เมตร กับตัวเราอ่ะจะได้ buff นี้ อันนี้ก็คือใช้ได้ทุกคันเป็นผู้บัญชาการที่น่าสนใจเหมือนกันแล้วก็ดีซ่านี่คือหลังจากทำเอ่อทำหลังจากการทำ damage สองนัดดามเอ่อการยิงนัดต่อไปจะแม่นขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์อันนี้คืออัพไม่เต็มนะ ถ้าถ้าอัพเต็มน่าจะบอกค่อนข้างทรงพลังกว่านี้เยอะ ก็ไม่รู้เท่าไหร่นะก็นั่นแหละ เอาเป็นว่าให้คุณรู้แล้วอ่านี่มันมีบอกนี่หว่าก็เนี่ยเห็นไหม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์โอ้ วิโกงนะเนี่ย เนี่ยแหละเนี่ยสูงสุดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะที่อัพเต็มนะ โอ้มีบอกรายละเอียดด้วยนะ คลิกดูได้นะ นี่ถือว่าเจ๋งถือว่าเจ๋งนะอ่ะแล้วก็เอาไซส์นี่ก็คือแบบ เพิ่มค่าพราง สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะ สูงสุดที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์น่าจะใช่นะ tank concealment น่าจะใช่นะ อ่ะแล้วก็อันนี้ให้ดูแบบแต่ละสายเลยกันไหนๆก็พูดแล้วผู้บัญชาการเนี่ยอ่ะ มันจะมีผู้บัญชาการของสายรถถังหนักอยู่นะครับผมนะอ่ะรถถังหนักก็ชื่อว่า ใครนะผมนะอันนี้ใส่ได้ชอบกับรถถังหนักครับผมความสามารถก็คือทำให้เกราะหนาขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จะใช้คำนี้ก็ได้แล้วกันนะมัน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 ไม่ได้แบบตรงตัวขนาดนั้นอะแต่น่าจะใช่อ่ะอัพเต็มที่เท่าไหร่อัพเต็มที่ห้าเปอร์เซ็นต์วู้ นั่นแหละตามนั้นคุณ แล้วก็ หลังจากการบล็อกกระสุนนะ หลังจากการบล็อกกระสุน จะทำ damage แรงขึ้น เนี่ยไอ้ damage ที่นัดนัดต่อไปที่เราจะยิงอ่ะจะแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้จะมีมีเขียนเลยนะว่าอะไร stack ได้ห้าครั้งอู้ ก็คือถ้าเราบล็อกกระสุนได้แบบว่ารัวๆเลย เราเราจะยิงแรงขึ้นอู้ แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ ว้าว แต่ว่าแล้วก็จะ buff นี้อยู่อยู่ หกสิบ วินาทีด้วย อืม ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็ยังความสามารถของผู้บัญชาการไข่นะผมใส่ได้ชอบรถถังหนัก แล้วก็มีผู้บัญชาการของรถถังกลางนะครับผมนะ อ่ะไหนๆก็พูดแล้วพูดละเอียดหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวหารถถังกลางก่อน อ่า อ่า อยู่ไหนวะ อ่า นี่ อี ห้าสิบ เอ็ม นะ อ่าผู้บัญชาการของรถถังกลาง ถ้าจะมีจะมีสองคนนะ ก็จะมีแอนโทนีโคนะครับผมนะ ก็ ความสามารถเลย เมื่อเราทำลายตีนตะขาบของศัตรูนะ หรือทำให้ศัตรูขยับไม่ได้ ก็คือทำลายตีนตะขาบส่วนมากศัตรูก็ต้องอยู่กับที่อ่ะ แล้วก็ต้องเราต้องยิงด้วยนะ ยิง ยิงให้แบบว่าศัตรูขยับไม่ได้อ่ะ แล้วบอกว่าปืนเราจะ reload เร็วขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ห้า วิ น่าสนใจใช่ไหมแล้วแล้วผมลองมาแล้วก็ถือว่าเลี้ยงมีปืนไหนที่แบบไม่ได้โหลดช้ากันไปเลี้ยง buff ได้ตลอดเวลาเลย ค่อนข้างโกงเลยทีเดียวนะ ไม่มี cooldown นะตราบใดที่คุณยิงยิงให้เลี้ยง buff ได้เรื่อยๆนะ แล้วก็ double time นะ อะไร increase your tank movement speed สิบเปอร์เซ็นต์ก็ก็วิ่งเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์อะ ง่ายๆอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ให้ดูอีกคนเลยอ่ะแล้วนี่ผู้บัญชาการอีกคนนะชื่อว่ากัปตันนะ อันนี้มันจะต้องบอกว่า test รอบนี้ยังมีผู้บัญชาการเขาเรียกผู้บัญชาการใช้ไม่ได้ทุกคนนะแต่เราอ่านจากความสามารถเอาละกันก่อนให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะอ่ะกัปตันนะผมใช้กับรถถังกลางนะอันนี้คือแบบถ้า เคลื่อนที่ยิงนะผมเคลื่อนที่ยิงปืนจะแม่นขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าน่าจะอย่างนั้นนะ เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยว extra focus อ๋อใช่ใช่ shooting in move ก็คือก็คือตามชื่อเลย run and gun นะ ยิงยิงในขณะอะไรยิงในขณะเคลื่อนที่ปืนจะแบบว่าความแม่นยำปืนจะเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ก็ตาม level skill นะก็ level เซล level skill เต็มมันก็บอกแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ดีมากบอกตอนเวลเต็มเลยแล้วก็อันนี้ encore นะครับผมนะ ทุกเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่หายไป จะได้ความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งถึงห้า กิโลเมตรเราเราเอายิงจากเลเวลเต็มเลยนะเลเวลเต็มก็คือ ห้าสิบ กิโลเมตรไอ้ห้ากิโลเมตรใช่ไหมก็เท่ากับว่าถ้าเลือดหายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ จะได้ความเร็วสูงสุดเพิ่มมา สิบห้า กิโลเมตรเลยในเวลเต็มนะค่อนข้างโกงนะแล้วก็อันนี้จะบวกเอ่อบวกความเร็วบวกความเร็วการเคลื่อนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะตอนเวลเต็มอันนี้คือความสามารถแรกกับเอ่ออันแรกก็คือได้ความเร็วตรงๆเลยอันที่สองคือต้องเลือดลดแล้วแล้วความเร็วสูงสุดจะเพิ่มขึ้น ค่อนข้างโกงเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ไม่แน่ใจนะไอ้ข้างล่างมันมีเขียนอธิบายแต่เอาบอกว่าให้ให้รู้ว่าประมาณนี้พวกตอนนี้ผู้บัญชาการมีประมาณนี้ยังไม่มีผู้บัญชาการของรถถังเบานะครับผมนะแต่คาดว่าคงจะใช้กับรถถังกลางด้วยกันแหละผมว่านะอ่ะอันนี้ก็คืออีกระบบหนึ่งนะที่เราจะให้ดู ก็ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูอีกอย่างหนึ่งละกันนะเอ่ออ่ะดูร้านค้าหน่อยพาไปดูร้านค้าหน่อยก็ตอนนี้นะร้านค้าก็จะประมาณนี้ครับผมนะก็ มีเปลี่ยนหน้าตาหลายๆอย่างก็แต่แต่ผมว่าก็ไม่เข้าใจยากขนาดนั้นนะอ่าอันนี้อันนี้นี่นี่นี่ commander อ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบ ตอนอ่าหลังจากนี้ถ้าเราจะบอกว่าจะอัพแบบผู้บัญชาการเราก็ต้องใช้หนังสืออัพเลเวลใช่ไหมหรือก็ใช้ เอ็กซ์ พี ฟ้า เอ็กซ์ พี เขียวเนี่ยเราซื้อได้ในร้านค้าแล้วก็มีกุญแจกุญแจเดี๋ยวค่อยไปพูดถึงแล้วกันนะอ่าแล้วก็มี booster booster จริงๆมันถ้าถ้านึกไม่ออกมันคือ booster แบบเดิมที่อยู่ในเซิร์ฟหลักอะแต่แค่เปลี่ยนหน้าตาครับอันนี้ก็ข้ามไปแล้วก็นี้ก็เงินอ่าอันนี้ก็ยี่สิบสองวิดีอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ แต่ว่านั่นแหละน่าจะต้องโปรโมชั่นอะไรอย่างเพื่อเพื่อซื้อแหละไอที่สอง medium เนี่ย เอ้ยอันนี้ไม่แน่ใจอะไรเดี๋ยวค่อยข้ามก่อนอ่าก็อันนี้ก็มีแพ็คฟรีทุกวันนะผมนะไม่รู้เซิร์ฟหลังในอนาคตมีไหมเอาให้ดูแล้วกันอ่ะ ประมาณนี้สำหรับร้านค้า อันนี้ก็ระบบจับคู่นะผมนะจะให้ดูระบบจับคู่ได้รอบนี้ก็จะมี rank battle random แล้วก็ training room นะผมนะอ่ารอบนี้อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ด้วยตอนนี้เราสามารถเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้ผมนะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าในอนาคตจะเป็นอย่างนี้ไหมนะในการแบบเหมือนเลือกเซิร์ฟในการแบบจับคู่อะไรเงี้ยจะได้เจอผู้เล่นอาจจะได้เจอผู้เล่นที่หลากหลายกว่าเดิมถ้า ping คุณไหวนะ ไอไอตรงเราฟิลเตอร์ตรงเนี้ยมันจะอารมณ์ถ้าคุณเคยเล่น Valorant อะไรเงี้ยอ่ะคุณก็อาจจะคุ้นเคยกับหน้าตาอย่างนี้ดีหรือ War Thunder อย่างเงี้ยแค่ War Thunder น่าจะมีเหมือนกันเนี่ยก็จะ feel เดียวกันเลยนะครับ อ่า แต่อันนี้ที่ที่ผมเลือกในเซิร์ฟเนี้ยมันเลือกมันต้องเลือกสามอันนะผมผมไม่สามารถเลือกสิงคโปร์อันเดียวได้นะ อันนี้ผมไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะ แต่ก็นั่นแหละ ต้องเลือกสามอันเป็นขั้นต่ำนะผมนะในการเออจะกดเลือกเซิร์ฟเวอร์นะ แต่ตอนนี้เหมือนเลือกไปก็เท่านั้นนะ แต่ให้ดูไว้ก่อนนะว่าอนาคตน่าจะเลือกน่าจะน่าจะมีประโยชน์ แล้วก็อันนี้คือระบบ Battle Pass นะ อ่า ดู Battle Pass ไปของก็ คล้ายๆเดิมป่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจน่าจะคล้ายๆเดิมนะ อ่ะ What Inside ดูนี่ อ่ะ น่าจะคล้ายๆเดิมนะ เอ เฟอะไรอย่างงี้ อ่ะน่าแค่อาจจะเปลี่ยน ยู ไอ หน่อย อ่ะ แล้วก็ Premium Pass นะครับผมนะ อันนี้ดูไว้ก่อนนะ ผมไม่แน่ใจว่าในอนาคตตอนที่เอาเอาแผ่น Reforged เข้ามาแล้ว Battle Pass จะสามารถใช้ทองซื้อได้หรือเปล่า เพราะถ้าได้ก็ถือว่าสายฟรีที่มีดวงดีแล้วมีทองก็สามารถปลดล็อก Battle Pass ฟรีๆได้แล้วครับผมจากเซิร์ฟหลักที่เราต้องใช้เงินจริงในการปลดล็อกนะครับ อันนี้ดูไว้ก่อนนะ แต่ผมไม่มั่นใจว่าอนาคตจะเป็นอย่างนี้ป่ะนะ แต่ให้ดูไว้ว่าอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ อ่า อันนี้ก็เป็น Battle Pass นะ เราจะข้ามอะไรที่มันเป็น อ่า แล้วแล้วแล้วผมบอกเรื่องเซิร์ฟ test กันหน่อยนะ ถ้าใครสามารถออกมา test ในเซิร์ฟเวอร์ test ได้นะผมนะ ตอนนี้เรามีภารกิจ Ultra Quest อยู่นะ ซึ่งผมซึ่งพอผมลงคลิปนี้ผมไม่แน่ใจเวลาหมดยัง แต่เอาเป็นว่าถ้าคุณเข้ามาเล่นเห็นภารกิจนี้อยู่ก็ทำซะ เพราะว่าภารกิจมันได้ของรางวัลนะผม เล่นเล่นครบร้อยห้าสิบรอบจะได้ของรางวัลตามนี้ครับผมนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไร แต่เห็นมีคนดูบอกว่ามันเป็นเหมือนแบบเขาอะไรนะ บัตรสุ่มรถระดับแปดนะผม ได้ตามได้ตามของรางวัลนี้คือถ้าถ้าถ้าได้อันหนึ่งก็เป็นระดับหก ถ้าได้สองอันก็จะเป็นระดับเจ็ด ถ้าได้ถ้าได้ถ้าได้ครบก็คือจะได้เป็นบัตรสุ่มรถระดับแปดหนึ่งใบครับผมนะ อันนี้เหมือนต้องเก็บเก็บให้ครบเพื่อได้บัตรตามระดับอะครับผมนะ น่าจะนะ ตามที่คน test รอบแรกบอกนะ เพราะว่าผมเพิ่งได้มา test รอบสอง แต่ให้ดูรายละเอียดว่าประมาณนี้ อ่า แล้วก็ มีอะไรอีกที่ผมว่าคนดูจะต้องรู้อีกนะ อ่ะ อ่ะ รถถังแล้วกัน ตรงนี้ก็ อย่างที่ผมบอกนะรอบนี้เขาจะแบ่งตาม เอ้ย ให้ดูดูนี้ก่อน อ่ะ เราก่อนจะไปพูดตรงนั้น เราต้องมาพูดเรื่องเลเวลก่อนนะ ตอนนี้หลังจากนี้นะครับผมนะ ไม่รู้นะว่าจะใช้ไหม แต่ตอนนี้จะกลายเป็นระบบเลเวลแล้วนะครับผมนะ อ่ะ ตอนนี้จะกลายเป็นระบบเลเวลแล้วนะ ตอนนี้ก็คือแบบเราสามารถเก็บเลเวลเหมือนเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ได้แล้ว ซึ่งก็ของเลเวลก็ตามนี้ เดี๋ยวเลื่อนให้ดูก่อนนะ เลื่อนให้ดูก่อน เนื่องจากคลิปนี้มันจะมีความเยอะอย่างนึง อ่ะ แล้วก็ new feature อะไรอย่างเงี้ยอ่า อ่า อันนี้อันนี้มีปลดล็อกโหมดด้วยนะ อ่า จะปลดล็อกโหมดก็ต้องเก็บเวลหน่อยใช่ไหมอ่ะ ก็จะมีปลดล็อก new set อันนี้ก็นั่นแหละ นี่แหละที่จะทำให้เรา เออ สามารถแบบวิจัยรถได้หรือไม่ได้ก็ขึ้นอยู่ตรงเซตนี้ด้วย เนี่ยก็จะบอกว่าเซตนี้ปลดล็อกอย่างนี้ ปลดล็อกอย่างนี้ ซึ่งการจะไอไอการที่บอกว่าเขาแบ่งเซตเนี้ย เออผมยังไม่อยากลงลึกเยอะแต่บอกว่า ถ้าคุณจะวิจัยใส่เออรถวิจัยคันไหนอ่ะ คุณจะต้องเออเหมือนปลดล็อกเซตนี้ก่อนเพื่อเพื่อเล่นอะไรเงี้ย แล้วก็เอากุญแจไปปลดล็อกนะครับผมนะ อ่านี่ก็จะมีปลดล็อกตามเส้นต่างปลดล็อกหมดแรงอะไรเงี้ย เก็บเลเวลไปสูงสุดถึงห้าร้อยเลเวลผม และและและประเด็นคือผู้บัญชาการบางคนก็ปลดล็อกจากในนี้เช่นกันนะครับ เก็บเลเวลปลดล็อกนะ มันค่อนข้างเออมันค่อนข้างเยอะมากนะครับผมจะต้องรูดเร็วไวๆหน่อยนะครับผมนะห้าร้อยเลเวลอะให้คุณดูแล้วกันว่าเวลหลังๆมันจะแบบหน้าตาอย่างนี้หมดเลยเห็นไหม เนี่ยมันจะมีกุญแจทองกุญแจทองก็คือแบบตอนนี้คือคุณอาจจะต้องบอกว่าเราอาจจะมีทางหาทองในอนาคตได้มากกว่าเดิมแล้วเพราะว่าเนี่ยคุณก็เก็บเวลไปได้ทองได้ทอง อ่า อ่าเก็บอ่าเนี่ยเนี่ยตอนที่ห้าร้อยนะผมตอนนี้ผมเลื่อนไปดูแล้วมันอ่ะตอนที่ห้าร้อยประมาณนี้ แล้วก็เนี่ยเขาบอกว่าได้แต้มนี้ทุกครั้งที่แบบว่า level up any tank set นะผมนะอ่ะไป to set ก่อนแล้วกันนะ ก็ก็พูดง่ายๆคือ level up รถถังนั่นแหละ อ่าอยู่ไหนวะ อ่านี่นี่อันนี้คือแทงแหละนี่คือ collection นะอันนี้คืออ่าเราพูดง่ายๆคือการที่เรา level up รถถังที่อยู่ในเซตต่างๆอ่ะมันจะเป็นมันจะทำให้เรา level ไอ ดี up ด้วยนะครับผมนะตามนั้นเลยนี่ตอนนี้มันแบ่งมาเป็นหลายประเภทมาก ซึ่งตรงเนี้ยผมให้ดูไว้ก่อนว่าตอนเนี้ยอ่ะสมมติเรากดไอไอหมูนี่นะ ไอหมูนี่ก็จะเขียนว่าไอ operator เนี่ย มันก็จะแบ่งเลยอันนี้ก็จะแบบเหมือนเป็นหมวดหมู่ของประเทศนี้ที่แบบอ่าแบ่งเป็นยานพิฆาตของอังกฤษใช่ไหม อารมณ์แบบไอ้หมวดหมู่นี้เป็นรถบางนะอะไรเงี้ย รถกระดาษกระดาษทั้งหลายนี่เขาเขาจัดว่าเป็นแบบเหมือนแบบเป็นพวกเดียวกันอะไรเงี้ยมันจะมีเขียนอยู่อ่ะเดี๋ยวนึงนะหาดูก่อน มันมีเขียนตรงไหนวะเอ่อ อันเนี้ยเนี่ยมันจะแบ่งคือคือผมไม่แน่ใจใช้เกณฑ์อะไรแบ่งนะแต่แบบเอ่อแบบหาด่วนเอ่อ ตรงไหนเขียนบอกนะ อ่านี่เนี่ยมันจะลงแบบ high mobility auto loader low armor อะไรเงี้ยเออมันจะใช้แบบเหมือนแบบเขาจะแบ่งเหรอไอ้ประเภทนี้มันประมาณเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะมีเขียนบอกนี้มาอ่าเนี่ย backline massive damage เนี่ยก็แปลว่ายืนอยู่แนวหลังทำ damage ได้มหาศาลเกราะบางอะไรเงี้ยเนี่ยไอ้พวกประเภทนี้มันจะเขียนคล้ายๆกันหมดเลยไหมเหมือนเขาจัดหมวดหมู่ใหม่อะว่าไอ้ไอ้หมวดหมู่ operator นะจะมีแต่รถแบบนี้อะไรเงี้ยอ่ะประมาณจะคล้ายๆกันหมดเลย gas cannon อะไรเงี้ยอ่ะ หรือไม่ก็เอ่ออันนี้แล้วกัน อ่ะรอบนี้ก็เป็นอะไร Big Rita d e s p a t o อันนี้ แล้วก็เขียนว่า Auto Loader Visible Gun Medium Mobility ก็ พวก Auto Loader แหละ แล้วก็ไอ้ปืนแล้ว อาจจะหมายถึงแบบกระสุนสำรองปะแล้วก็เออมีพวกรถถังกลาง Medium Mobility ก็คือความตัวหลับปานกลางนี่ก็แบบอารมณ์แบบเหมือนเขาแบ่งหมวดหมู่ใหม่อะ ซึ่งตรงเนี้ย ผมให้คุณดูผ่านๆก่อนแล้วกันเพราะผมว่าผมว่าตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ผมว่า ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเพิ่มมาทำไมกันโดยไม่จำเป็น แต่ว่านั่นแหละหลังจากเนี้ย คิดว่าในอนาคตอาจจะเป็นงี้เหมือนก็คือคุณต้องมา level up ไอไอไอรถแต่ละคันในกลุ่มเนี้ย เพื่อแบบว่าเนี่ยเพื่ออะไรนะ เพื่อปลดล็อกรถด้วยเพราะบางคันมันไม่สามารถปลดได้ถ้าบอกว่าไม่เก็บเวลอะไรเงี้ยเนี่ยซึ่งการเก็บเวลก็คือเนี่ยเราต้องใช้ boost เอ็กซ์ พี ไอเนี่ยไอ boost เนี่ยก็หาได้จากในเกมนะถ้าจำไม่ผิดนะอ่ะเราต้องมาเหมือนต้องเรามาเลเวลไอกลุ่มเอ่อกลุ่มประมาณเนี้ยเพื่อเพื่อปลดล็อกรถต่างๆนะ แต่ไอเนี้ยผมจะยังไม่ลงลึกแล้วกันแต่ว่าผมมองรู้สึกว่าอาจจะ อ่ะตรงเนี้ยคนน่าจะ feedback เยอะอยู่ตอนเซิร์ฟ test เพราะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างเยอะจนปวดหัวเลยเดียวไอ้ตรงระบบเซตตรงนี้ ก็เนี่ยบอกมันแยกฟิลเตอร์มาเพื่อเก็บเลเวลด้วยอ่ะอย่างเช่นอันนี้เรายังไม่มีเลเวลใช่ไหม อ่ะเราต้องปลดล็อก unlock set ก่อนอ่ะ unlock set มาเพื่อ เออ มันเล่นได้ยังวะอ่าพวกนี้ special นี่หว่าไม่สามารถเล่นได้นะ เนี่ยมันมันจะแบ่งแบบบางคันก็แบ่งมาเป็นแบบพวกรถรถฟ้าหมดเลยหรือไม่ก็รถสายวิจัยหามีรถสายวิจัย ไม่มีเลยว่ะแม่งชิบหายแต่ละคัน เออ โอ้หมวดหมู่นี้ก็ไม่มี อันนี้ก็ไว้เนี่ยมันจะแบ่งแบบเป็นแบบเหมือนหมดแบ่งเป็นหมวดหมู่แล้วบอก ถ้าเลเวลตรงถ้าเลเวลไอ้รถประเภทนี้สูงขึ้นอ่ะ มันก็จะแบบไปมีผลต่อตรงนู้นได้ไงอ่ะเห็นไหมเนี่ยอย่างเช่นคันนี้ซื้อได้นะแต่ผมไม่มีทองซื้อนะอ่ะเนี่ยคุณเห็นสังเกตไหมตรงรถถังจะเขียนเลเวลอยู่เลเวลสิบเลเวลยี่สิบเลเวลสามสิบเลเวลสี่สิบเงี้ย แบบถ้าสมมติรถเนี่ยอ่ารถคันไหนซื้อได้บ้าง เฮ้ยทีก็ห้าซื้อได้แล้วหรอหมื่นห้าเองอุ้ยโอ้ก็ราคาปกติอ่ะเนี่ยคุณสังเกตไหมว่าเราไม่สามารถซื้อ ทีเก้าห้าได้ อ่ะแต่สมมุติถ้าผมมีทองนะคือเรายังไม่สามารถซื้อได้เราต้องเก็บเลเวลของไอ้คิเมล่านเฟนซี่ก่อนนะ ซึ่งไอ้ซึ่งซึ่งเราอาจเราผมไม่แน่ใจว่าต้องต้องทำอะไรเพื่อให้เลเวลขึ้นนะอาจจะต้องเอารถของกลุ่มนี้ไปเล่น หรือเปล่าถ้าใช่ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นอ่ะใครใครมีข้อมูลตรงนี้ก็บอกได้นะผมไม่แน่ใจเรื่องข้อมูลแต่แต่ว่าเราก็มีไอ้บัตรตรงนี้น่าจะได้จากการเอ่อภารกิจรายวันอะไรต่างๆนะอ่ะแล้วก็เนี่ยแล้วก็เพิ่มเวลจากตรงนี้ได้นะ ใช้ทองได้นะครับผมนะก็อันนี้เห็นไหมสังเกตว่ารถรถหลายๆคันเราจะไม่สามารถซื้อได้ทันทีนะเราต้องเก็บเลเวลไอ้กลุ่มพวกนี้ก่อน อ่ะให้ดูก่อนให้ดูก่อนอ่ะตอนนี้ไอ้หน้าเนี้ยหน้าเนี้ยมันอาจจะงงๆนิดนึง ยังมีมีแบบฟิลเตอร์อะไรเยอะแยะด้วยแต่ผมรู้สึกว่าให้ดูคร่าวๆเลยเพราะตรงเนี้ยผมมองว่าทำให้คนงง อ่ะและนี่คือผู้บัญชาการทั้งหมดนะอ่ะตรงนี้ก็ไว้กดดูผู้บัญชาการได้ อ่า อ่าแล้วตอนท้ายที่เราจะให้ดูกันคือภารกิจรายวันนะภารกิจรายวันก็ หน้าตาคล้ายๆเดิม quest ที่ดูก็คล้ายๆเดิมนะอาจจะมี quest ตรงนี้เพิ่มมาก็คือแบบ เออแบบ ทำลายรถถังหนักสองคัน เอ่อด้วย commander คนนี้เนี่ยมันจะเขียนว่าแอนโทนีโคไงคือถ้าเรามี commander แอนโทนีโคเราก็เอาไป แล้วก็ ทำตามภารกิจเราก็จะ เอ็กซ์ พี ตรงนี้ เอ็กซ์ พี ตรงนี้ก็เอาไปเพิ่มเวล commander ได้เนี่ยก็จะเป็น quest ตรงนี้งอกเพิ่มขึ้นมาเท่าที่เห็นนะ และอย่างอย่างหลายอย่างก็เหมือนเดิม quest ตุพาร์ท quest เอ่อ quest clan คล้ายเดิม อันที่จะให้ดูก็คืออันนี้เหมือนเดิมนะก็ อ่ะหนึ่งร้อยได้ทองเหมือนเดิมทองห้าสิบไม่การันตีด้วยครับเหมือนเดิมอันนี้ให้ดูนะ เหมือนเดิมของรางวัลก็คล้ายๆเดิมอ่าแล้วก็ basic อันนี้ก็ quest รายสัปดาห์นะถ้าเก็บแต้มมากพอก็นี่เหมือนเดิม ก็อันนี้มีเพิ่มมาอันนี้เอาไว้นี่ไงอัพรถได้ไงก็เนี่ยได้จากตรงนี้ด้วยเช่นกันนะ อ่ะอันนี้ทองร้อยหนึ่งนะอันนี้ที่จะให้ดูเพิ่มคือกล่องล่างสุดเพราะถ้าผมจำไม่ผิดนะกล่องล่างสุดในเซิร์ฟหลักเรามันมันไม่มีให้ทองเลยครับผมนะแต่เซิร์ฟนี้ให้นะครับผมนะแต่คุณต้องสุ่มเหมือนเดิมนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยเจ็ดสิบทองแล้วผมนะ ก็ก็ตรงนี้ก็ถือว่าได้ทองเพิ่มมาแล้วเหมือนกันเพราะก่อนหน้านั้นมันไม่มีเซิร์ฟหลักมันไม่มีใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอ่ะก็ถือว่าตรงนี้ได้ทองเพิ่มถ้าคุณดวงดีนะ ส่วนกล่องนี้เออถ้าร้อยถ้าจำไม่ผิด อันนี้ก็จะเหมือนสุ่ม skin ป่ะเอออันนี้ก็ถือว่าสุ่ม skin แบบสีฟ้ามั้ง ไม่แน่ใจคือก็น่าจะเหมือนอันเดิมในเซิร์ฟหลักครับแต่แค่เปลี่ยนหน้าตานะ มีอะไรที่เราจะให้ไปดูอีกนะอืม เราต้องเล่นให้ดูไหมจริงๆจริงๆถ้าคุณอยากจะดูพวก gameplay อะไรเงี้ยคุณก็ไปดูไลฟ์ย้อนหลังของผมก็ได้มีในช่องครับไปดูได้ครับผมอันนี้เราเราจะให้ดูรายละเอียดหลายๆอย่างที่แบบว่าควรให้ดูอ่ามีอะไรเคยเหยียดพาตูนเหรอ อ่าว้าวอันนี้มือถือเป็นงี้นะแต่นี่คือ เออมันไม่มันไม่น่าจะเล่นกับเพื่อนได้ปะนี้อ่าให้ดูแล้วกันว่าระบบมันประมาณนี้ นี่อันนี้ก็อ่ะออกพาตูนอ่าแล้วก็มีอะไรอีกแชทเหรอ อ๋อเหมือนเหมือนเมื่อกี้นี่ว่ะ โปรไฟล์ อ่ะตอนนี้โปรไฟล์ก็จะประมาณนี้ให้ดูให้ดูรายละเอียดนะ ก็ไม่รู้แน่ว่าจะเปลี่ยนได้นะให้ดูคร่าวๆให้ดูคร่าวๆ อ่านี่มีโชว์อย่างนี้ด้วย อะไร Individual Tank Stat เนี่ยแหละอ๋ออ่ากดดู stat นี้ได้ได้เหรียญอะไรบ้างอะไรอย่างนี้หลายอย่างก็คล้ายๆเดิมแต่แค่จะเปลี่ยนหน้าตาหน่อย อ่ะแล้วก็ เออเหรียญต่างๆครับผมนี่ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่า มีอะไรมีอะไรอีกอ่ามีมี storage ให้ดูก่อนนะอันนี้ก็ คล้ายๆเดิมแต่เปลี่ยนหน้าตาอะไรอย่างนี้ อ่าอันนี้ก็จะผมรู้สึกว่าแบ่งหมวดหมู่ดีกว่าเดิมนะรอบนี้ค่อนข้างดูรู้เรื่องง่ายกว่าเดิมอันนี้เป็นแบบเหมือนพวกกู้รถถังนะครับผมนะ อ่าอันนี้อันนี้อันนี้อย่าไปดูเลยเยอะนะเพราะผมมองว่าอันนี้แบบเหมือนเขาทำยังไม่เสร็จอะแต่ว่าให้รู้ไว้ก่อนนะว่าระบบกู้ในเซิร์ฟ Reforged ยังมีอยู่นะครับผมนะตอน Reforged เซิร์ฟเซิร์ฟ test รอบแรกเหมือนจะไม่มีใช่ไหมตอนแรกเขาคงคิดจะออกแต่แปลมา อยู่ตอน test รอบสองยังมีระบบกู้เยอะครับผมแต่ว่ายังอยู่ในระบบที่แบบเหมือนอยู่ในบัตรเนี้ยต้องหาดูว่าคันไหนเป็นคันไหนแล้วก็กู้มาประเด็นคือกู้มาใช้ทองนะครับผมนะอันนี้ไม่ใช่กู้ฟรีนะครับผมนะ ซึ่งก็ใช้ทองไปแล้วแต่อย่างที่บอกสิ่งที่ทำในเซิร์ฟ test มันไม่มีผลต่อเซิร์ฟหลังนะอันนี้คือมันมันเออมา transfer ข้อมูลแบบโอนข้อมูลก็จริงแต่มันเหมือนแบบเหมือนก๊อปข้อมูลมาแต่ว่าไอสิ่งที่เราทำในเซิร์ฟเนี้ยไม่มีผลต่อเซิร์ฟหลังไงพูดง่ายๆอ่าอันนี้ก็เนี่ยถ้าเราจะกู้กู้รถก็ต้องมากู้อย่างเงี้ยซึ่งยังไม่ใส่ข้อรถมาเลยมันก็เลยต้องมานั่งกดทีละว่าชื่ออะไรแล้วจะกู้คันไหน อันนี้อันนี้ผมมองว่าเขายังเขาทำไว้เผื่อไว้ก่อนนะแต่นะเขาคงจะทำไว้ให้ดูรู้เรื่องกว่านี้นะอะไรอะไรที่ง่ายกว่านี้อันนี้ก็ skin นะผมนะ skin รถก็อันนี้เหมือนเขาทำแบบแปะแปะไว้ก่อนอะ คิดว่าน่าจะมีปรับอีกนะอ่าอันนี้ก็คอนเทนเนอร์ อันนี้เออเหมือนพวกเออ เออไอที่กิจกรรมป่ะถ้าจำไม่ผิดไอที่ผมดองดองไว้อะอยู่ช่องเนี้ย ประมาณนี้แล้วกันนะก็คิดว่าน่าจะครบแล้วหรือเปล่ามีอะไรที่เราไม่โชว์อีกไหม ครบแล้วมั้งอ่ะจดหมายเหรออ่านี่ก็เออเหมือนเอาไว้ดูแบบอ่าน patch note อะไรเงี้ย มีอะไรอีก อ๋อนี่ clan ครบแล้วมั้ง อ่ะผมคิดว่าครบแล้วล่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ เอ่อการพามาชมระบบทั้งหมดของ World of Tanks Blitz Patch Reforged Serve Test รอบสองแล้วผมนะที่ คิดว่า อนาคตก็น่าจะใช้อ้างอิงได้ประมาณหนึ่งว่าหลายๆอย่างจะเป็นแบบนี้หลายๆอย่างอาจจะเปลี่ยนก็ได้เช่นกันเพราะผมมองว่าไอเนี้ยอันเนี้ยผมมองว่าจุดเนี้ยคนน่าจะไม่ชอบเพราะรู้สึกว่า มัน มันหั่นเยอะเกินแล้วบางทีก็งงอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องเงื่อนไขการเก็บเลเวลก็ ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ผมไม่ค่อยแน่ใจแต่รู้สึกถ้าจะไม่ถ้าจะต้องออกปลดล็อกแหละอะไรคันต้องใช้กุญแจด้วยผมนะกุญแจแดงนี่น่าจะมีผลเยอะในการปลดบางคันนะ อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะเออนี่เวลสี่สิบ อ่า อันนี้ซื้อได้ใช่ไหมโอเค เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นหมวดหมวดนี้อาจจะงงๆนิดนึงนะ ใช่ผมก็งง อันนี้เอาให้ดูก่อนแล้วกันว่ามันจะประมาณนี้ อ่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงนี้ผมนะ ก็ใครชอบกดไลค์ใครอยากติดตามก็กด subscribe เป็นใจให้ผมได้ครับผมก็ใครอยากสอบถามอะไรก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับผมเกี่ยวกับเอ่อ patch Reforged ผมจะตอบเท่าที่รู้แล้วกัน อันไหนไม่รู้ก็เดี๋ยวรอคนอื่นตอบแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะเอามาตอบให้แล้วกันนะ ก็ไว้เท่านี้ละกันนะ คลิปก็อาจจะยาวนิดนึง ตอนแรกว่าจะสั้นย่อๆหน่อย แต่ผมว่าพูดพูดให้ให้ดูละเอียดเลย เอ้ยพูดให้หมดไปเลยดีกว่า เท่าที่เห็นนะ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็เหมือนมีเรื่องของรางวัลใน rank ที่เยอะขึ้นด้วยใช่ไหม แต่ว่า เอออันนี้ผมว่ามันยังไม่นิ่งอ่ะเลยงั้นก็ให้รู้ไว้ก่อนนะว่าในอนาคตจะมีปรับของเออของรางวัลใน rank เช่นกันนะครับผมนะ แต่ว่า อันนี้ผมว่ามันยังห่างไกลอยู่นะ เอาเป็นว่าเท่าที่เอาให้คุณเท่าที่เห็นประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ ก็และอย่างนึงคือเซิร์ฟเออเซิร์ฟเซิร์ฟรีภารกิจรางวัลสี่ทุ่มนะครับผม อันนี้ไม่ไม่รู้มีสาระสำคัญเลยไหม แต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟเอเชียเราใช่ไหมก็จะรีบ่ายโมงใช่ไหม แต่ว่าอันนี้รีสี่ทุ่มไม่รู้ว่าอนาคตเป็นงี้ไหม ให้รู้ไว้ว่าตามนั้นครับผม ก็วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผม ถ้าอนาคตมี test รอบสามแล้วผมสามารถ เออเขาเรียกนะ ถ้าเขายังให้ test อยู่ เราก็อาจจะมาอัปเดตคลิปนี้กันอีกได้ครับว่ามีอะไรเพิ่มนะ แล้วถ้าได้ test ในคอม กูคงอ่านในคอม <laughs> อันนี้คือที่ผมอัดคลิปในมือถือเพราะกู test ในคอมไม่ได้ <laughs> เศร้าเนาะ อ่ะ วันนี้ก็เพียงเท่านี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะ ก็ถือว่าเอาไว้ดูได้นะ เผื่อใครไม่อยากดูในไลฟ์สดนะ อันนี้ก็ปรับให้สว่างสว่างนะจะได้ดูรู้เรื่องนะ ก็ไว้เพียงนี้ครับผม ไปแล้วครับ